สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 20 มกราคม รับคืนโทรศัพท์จำนวน 1 เครื่องจากบริษัทซากุระจำกัดอ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้าค่ะ จากการวิเคราะห์รายการค้านะคะ เป็นการทำงานที่ระบบขาย โดยที่เราออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้านะคะ กลับไปที่โปรแกรมกันเลยค่ะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกรูปใบลดหนี้สินค้า คลิกเลือก 1.5 ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสาร 0001 ใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อ กดโอเคค่ะ เราจะเพิ่มรายการกันนะคะ กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะปล่อยให้โปรแกรม Running ให้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เอกสารเป็นวันที่ 20 มกราคม 2559 ค่ะ ลูกค้าใส่จุด Enter นะคะ เลือกบริษัทซากุระจำกัดค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีหรือไม่ กดปุ่ม Yes ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เพราะเรามีการค้นเอกสารนะคะ โปรแกรมจะขึ้นให้ระบุเลขที่เอกสาร ลงมาที่ช่องเลขที่ภายในนะคะ เราจะใส่จุด Enter ที่เลขที่ภายในหรือเลขที่อ้างอิงอันไหนก็ได้ค่ะ ในที่นี้ขอใส่จุด Enter ที่เลขที่ภายในนะคะ เราจะเลือกเลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 ค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ กดโอเคนะคะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการลดจำนวนหรือไม่ กด Yes ค่ะ โปรแกรมจะดึงข้อมูลมาให้นะคะ รายการสินค้าจะมี 2 รายการค่ะ คือโทรศัพท์จำนวน 1 เครื่อง มูลค่า 17,000 บาท และแท็บเล็ตจำนวน 2 เครื่อง มูลค่า 6,000 บาท เราต้องการลดสินค้าคือโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ เราจึงต้องลบข้อมูลที่ไม่ใช้นั้นออกไปค่ะ นั่นก็คือแท็บเล็ตค่ะ โดยเอาเมาส์มาคลิกที่คอลัมน์แท็บเล็ตค่ะ แล้วกดปุ่ม F3 ลบสินค้าค่ะ จะเห็นว่าจำนวนและราคาขายจะหายไปแล้วนะคะ แต่ชื่อสินค้ายังไม่หายไปนะคะ เราก็จะกด Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่อก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 17,000 บาท เดบิตภาษีขาย 1,190 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 18,190 บาทค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ในการทำงานจริงเราจะต้องพิมพ์ใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ แต่ในที่นี้ขอไม่พิมพ์ค่ะ เราไม่บันทึกรายการต่อกด Escape ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการบันทึกรายการค้าในวันที่ 20 มกราคมค่ะ